ภักตราจัดพรั่งพร้อมลงจาน เตรียมเพื่อถวายทานบัดนี้ บุญก่อเกิดแก่การ ณ ที่ลียง พาเหล่าเราเพื่อนซี้ พี่น้องทำบุญ พยัคฆี กวีหัวเมือง
สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ RueDeSIAM Spécial นะครับ รายการที่จะพาทุกท่านไปเห็นประเทศฝรั่งเศสผ่านสายตานักเรียนไทยในประเทศฝรั่งเศส เพราะการมาเรียนไม่เหมือนกันมาเที่ยว คือ <laughs> คือขี้เกียจไปอัดลงเสียงใหม่ไง
อ๋อ
ก็เลยอัดอัดนี้ไปเลย
อัดไปเลย อัดไปเลย
<laughs> วันนี้ไปไหนนะฮะเจ๊
เราวันนี้วันดี วันดี วันดี
ครับ
เราจะไปทำบุญค่ะ
ทำบุญที่วัดนวมินทร์
หลีหยง
ลียงนะฮะ
อืม
ตอนนี้อยู่ไหนนะครับ
ทำไมไม่เห็นอ่ะ
เออเอางี้เลยเหรอ
เดี๋ยวก่อน เอางี้ก่อนตอนนี้อยู่ไหน
อยู่เออโวอเวลังลาซัวปักแล้ว
<laughs> เป็นสถานีเมโทร
ไม่เราอยู่สถานีเมโทรแพคาช
อ๋ออยู่แปลค่ะ
นะคะ
เราอยู่แพคาช
เดี๋ยวจะลงรถเมโทรสาย
อ่า
สายอา
สายอาร์ นะฮะ ไป
ลงเกาะเดลิเย่
ไป เดลี
เพื่อไปวัดเราต่อต่อรถเมล์เพื่อไปวัดเพิ่งรู้ว่าลียงอ๋อลียงมันแยกเป็นเขตเขตนะเหมือนปารีส
ใช่เป็นอา
เขตหนึ่งสองสามสี่ห้า
อา โอ้
ห้าคนอุ้ย
แล้วเดี๋ยว
คนขับรถที่พาเราไปวัดมาแล้วค่ะ
แล้วเดี๋ยว โอเคเดี๋ยวเราจะไป
อันนี้รถรถส่วนตัว
วัดชื่ออะไรนะ
วัดอะไรนะ
วัดนวมินทร์ลีโอ
นวมินทร์รียง
เหมือนโรงเรียนเลยอะชื่อโรงเรียน
เหมือนโรงเรียน
นวมินทราชินูทิศ
โรงเรียนนวมินทราชินูทิศไทยครับ ก็คือจากตอนนี้จะนั่งเซแซงจากตรงนี้ป้ายคือป้ายชื่ออะไรนะ
ไปตรงเดลีเย่
เกาะเดอริเย่ซึ่งเป็นเป็นแบบเหมือนเหมือนดูหนังอ่ะพอพอขึ้นมาจากสถานีปุ๊บรถก็ผ่านหน้า
ก็ผ่านหน้าเราไปเลย
พอดีเลยเหรอ
<laughs> นะตอนนั้นคิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวต้องวิ่งไปทันรถเหมือนที่เมืองไทยเปล่าวิ่งไปก็ไม่ทันเพราะรถมันไม่จอดนอกป้าย
อ๋อเพราะฉะนั้นก็คือเราตกรถไปรอบหนึ่ง
เออ
ใช่ซึ่งรอแป๊บเดียวสิบเก้านาที
ใช่ ยี่สิบนาที
ซึ่งอากาศเท่าไหร่กี่องศานะ
หก
หก หนาวมาก
หกแบบหกแบบไม่มีแดดด้วยอะ
หกแบบ
โคตรหนาวอะ
<laughs> นู่นต้องต้องดูฝรั่งสองคนนู้น
ต้องอยู่ฝั่งนู้นอุ้ยเฮ้ยตรงนู้นสวยตรงนู้นเห็นโบสถ์น่ะโบสถ์พระแม่ข้างหลังอะ
ต้องไปอยู่ฝั่งนู้น เห็นโฟโกนิเย
สวยจัง
ใช่ปะ
อืม
เฮ้ย
อุ๊ย รถสวยจัง <laughs>
ตอนนี้เราอยู่ที่ที่ไหนนะ
อยู่ชานเมืองของลียงค่ะ เป็นครั้งแรกที่ออกมาชานเมือง รู้ว่าลียงเมืองใหญ่ใหญ่เนาะ
ปกติก็คืออยู่เฉพาะใน
ในเมือง
ที่ช้อปปิ้ง
<laughs> เดินมาอยู่ตรงถนนเดียวนั่นแหละ เดินทั้งวัน <chuckles>
เออ นี่ออกมาแล้วแล้วรุดกำลังจะพาเราไปที่วัด
เออ ไปวัดนวมินทร์ลียง
ซึ่งตอนนี้เรามองไม่เห็นอะไรที่มีลักษณะคล้ายวัดเลย
อาจจะมีเซอร์ไพรส์ รออยู่
เออจะเราต้องมาดูว่าวัดที่ประเทศฝรั่งเศสเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ
เออ จริงค่ะ ศูนย์รวมจิตใจ เราเตรียมอาหารมาถวาย
ซึ่งได้แก่
ข้าวมันไก่ special
<laughs>
<laughs>
ข้าวมันไก่ภาษาฝรั่งเศสใช้คำว่าอะไรครับ
คิ riz au poulet
<laughs> เคบูบุเรเอางี้เลยเหรอ
เออ
ข้าวไก่
ข้าวกับไก่
ข้าวกับไก่
<laughs> ปรากฏไก่ เค เอฟ ซี
<laughs> โอเค ไปดูไปดูอยากเห็นวัดภายในลียงมากว่าเป็นยังไง
<chuckles> ใช่ อยากรู้ว่าแบบ อย่างเราเนาะจะหาแบบที่ศูนย์รวมจิตใจ <chuckles> วัดเป็นยังไงเออ
ในการทำบุญทำทานคือ
เอ๊ะ
คือถ้าเป็น ถ้าเป็นอ่านับถือศาสนาคริสต์อะไรเงี้ยเขาเขาเขาไปโบสถ์อะไรมีเยอะอยู่แล้ว
เขาก็ไปโบสถ์ เขาไปโบสถ์วันอาทิตย์ เรามาวัดวันอาทิตย์ <chuckles> โอเค
อ่า <laughs> เออ ตอนนี้มี ไม่มีอะไรใกล้เคียงความเป็นวัดเลยจริงๆแล้วไม่รู้
จริง ปั๊มน้ำมันมีปั๊มน้ำมัน
แล้วไม่รู้ว่าต้องเดินไปไหนด้วย
<chuckles> จริง รุดก็ไม่บอกไม่อะไร เดินอย่างเดียวเลย
แต่รู้เคยมาเนาะ
รุดเคยมา
โอเค
โอเค โอเคมาแล้ว
เออจะถึงแล้วจะถึงแล้ว
เริ่มมาแล้ว เฮ้ย เห็นบ้านสีเหลือง <chuckles> อันนั้นก็ได้
<laughs> บ้านสีเหลืองอาจจะเป็นวัด โอเค
เดินมาที่นี่ก็ได้
โอเค
โอเคค่ะ
ตอนนี้ถึงวัดนวมินทร์ลียงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวจะพาไปดูข้างในวัด
ใช่ครับเชิญครับ
ไป
เออเข้าบ้านเข้าเข้าวัดไม่ใช่เข้าบ้านเข้าวัดมาเดี๋ยวพาขึ้นพาพาทัวร์ชั้นสองก่อน
อ่า
นี่นะครับก็คือห้องพิธีนะครับ ตอนนี้มีพระจำพรรษารูปเดียวก็ประมาณนี้
ครับ
แล้วก็มีพระไทยมีตู้มีมีพระประธานนะครับของวัดใช้องค์ใหญ่
เป็นองค์ใหญ่ แล้วก็มี
มีอาสนะสงฆ์นะครับ แล้วก็มีเอ่อของให้ขวัญกำลังใจ
อ่างน้ำมนต์อ่าโอเค
<laughs> แล้วพัดลม
ซึ่งซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ที่ญาติโยมเนี่ยสามารถขึ้นมาใช้ปฏิบัติธรรมได้ด้วย
ใช้ปฏิบัติธรรมทำบุญนั่งสมาธิในในฤดูหนาวอะครับ สามารถนั่งทำอะไรได้
โอเค โอเค แล้วก็ฝั่งนี้มี
ครับ
มีฝั่งนี้มีพระไตรปิฎก
ใช่ครับ
และมี
มีสปอตไลท์
สตูดิโอ
สตูดิโอ
เป็นไฟสตูดิโอ
ย่อมย่อมเพราะว่าท่านเทศ live on Facebook
อ่า
นะครับเหมือนจะทุกวันทุกวันพฤหัสมั้ง
ซึ่งสามารถ วันวันพฤหัสเนาะก็สามารถติดตามได้ทาง
ใช่ ทางเอ่อ Facebook ของวัด
Facebook ของ วัดนวมินทร์ลียง
นวมินทร์ลียงนะครับ เดี๋ยวขึ้นให้ข้างล่าง
โอเคสำหรับพระไตรปิฎกนี้ภาษาฝรั่งเศสใช้คำว่าอะไรครับ
อันนี้ต้องถามอาจารย์คิมแล้วล่ะ
พระไตรปิฎกเรียกว่า Le Trois Corbeilles ใช่ปะไตรปิฎก Le Trois Corbeilles
ครัวครัวคอกเบยโอเค
อ่าใช่ใช่สามตะกร้าสามตะกร้าใช่โฟกัสเบย
อ่าไม่รู้เหมือนกันแต่อันนี้ก็คือเป็นห้องที่
ไม่รู้ ใช้ทำบุญ
ใช้ใช้ทำบุญทำกิจกรรมแล้วก็คือ
ใช่แบบอือหือ
ถ้าถ้าสมมติเป็นวันพิธีทางศาสนาที่เป็นวันสำคัญวันใหญ่ๆอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
ก็ญาติโยมก็สามารถมาได้
มาทำบุญที่นี่ได้ครับแล้วหรือถ้าวันหน้าร้อนอย่างเงี้ยทางวัดถ้าถ้าเป็นกิจกรรมใหญ่ๆก็จะกางเต็นท์หน้าวัด
อ๋อ
อ่าฮะแล้วเราก็ไปนั่งสมาธิไปทำบุญข้างหน้า
อ่าโอเค เดี๋ยวเราไปดูข้างล่าง
นี่คือหอฉัน
นี่คือหอฉันนะ
ไม่ใช่หอของฉันแต่หอฉันคือ
ไม่ใช่ หอสำหรับรับประทาน
รับประทานอาหารของเอ่อซาเดมองเช่
ซาเดมงเชอ๋อซาเดมงเช
ก็คือเป็นมันเป็นห้องมันเป็นห้องห้องห้องกินข้าว
ห้องเป็นห้องเป็นแบบ ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ลาตูสที่เป็นหอเหมือน
ใช่ลาตูคือหอคอย
หอคอยไม่ใช่แบบนั้น
ไม่ใช่แบบนั้น
โอเค
<laughs> เออนั่นแหละก็เป็นแบบเออนี่ครับท่านประมาณสามรูปเดียวก็แต่สองนาทีเดียว
โอเค
ญาติโยมก็นั่งบนเสื่อนี้ข้างล่างนี้หรือสำหรับของคนที่มีปัญหาเข่าสุขภาพไม่ดีมีอายุหน่อยก็นั่งบนเก้าอี้
อ่าเพื่อรับพร ก็มี มีเก้าอี้
ครับ
โอเค
แล้วก็เนี่ยมีมีหมดเลยนี่ก็เอ่ออะไรนะที่กรวดน้ำ
ที่กรวดน้ำอืม
เอ่อที่ทำบุญนะแล้วก็มีหนังสือสวดมนต์สำหรับกลัวว่าแบบอุ้ยมามาวัดในเมืองนอก
อืม
อยู่เมืองไทยไม่เคยสวดได้เลยไม่ต้องห่วงอ่านหนังสือได้มีหนังสือสวดมนต์ให้
อืม มี ซึ่งหนังสือสวดมนต์เป็นภาษาฝรั่งเศสด้วย
ภาษาไทยสิ
ภาษาไทยโอเค
เออ
อ่า
นะเป็นภาษาไทยนะเป็นสาขาวัดยานนาวาเออ
โอเคครับ
อันนี้ก็คือสำหรับห้องห้องสำหรับญาติโยม
ให้ คารวะ
ฆราวาสกินข้าว
อ่า
นะครับ ก็คือทำบุญถวายเพลเสร็จ ถ้าท่านฉันเสร็จเราก็รับประทานต่อ
อ่าโอเค
นะครับ เพื่อไม่มันเป็นการ anti gaspillage นะครับ
อ่าฮะโอเค
และนี่คือมุมรับรองแขกเป็นกาแฟและขนมต่างๆและนี่คือโซนที่สำคัญที่สุดของวัด
อืม คือ
ห้องครัว
เดี๋ยวนะ
ทำไมโซนสำคัญที่สุดของวัดคือห้องครัววะ
ห้องเครื่อง
ห้องเครื่องห้องเครื่อง เพราะทำไมทำไมห้องเครื่องสำคัญที่สุดเพราะว่าทุกคนต้องกิน
อืม
อ่าเป็นห้องเพราะว่าในในในเมืองไทยจริงๆมันก็มีแหละแต่เมืองไทยส่วนใหญ่คนคนทำบุญทำไงซื้อจากข้างนอก
คือเตรียมเตรียมมาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาถวาย
ถวายแต่แต่เมืองนอกมันนักต่างกันเนาะ
เพราะฉะนั้น
ซื้อไม่ได้
เราสามารถเตรียมวัตถุดิบแล้วก็มาทำที่
ใช่คือวัตถุดิบมามันใช้ใช้ทำที่วัดได้มีเอ่อเครื่องเจริญโภคเอ้ยไม่ใช่
เครื่องครัว
เครื่องครัว
ครบครัน
ครบครันนะครับเฮ้ยเดี๋ยวขอไปดู
ตอนนี้เช็คกิ้งกำลังทำอะไรอยู่
กำลังอุ่นข้าวมันไก่ทั้งหลายที่ทำมาอันนี้เป็นน้ำจิ้มที่เราก็ทำทำมา
ทำมา ทำด้วยการเดินไปซื้อ
แล้วก็ไม่ลืมที่จะหยิบใส่กระเป๋ามา
อันนี้คุณพี่ทำอะไรอยู่ครับ
ไก่
ไก่
ไก่ย่าง
อ๋อ
ก็ทำเหมือนกัน
โรตีปูเลโรตี
ใช่เรียกโรตี
และอันนั้นก็คือเป็นส้มตำตำมัดตำแตง
ลาบปลาหมึก
เมนูวันนี้
เออหิวแล้วค่ะ
ต้มทอดไข่อีก
โอ้โห
ไข่เจียวไข่เจียวหมูสับนะ
อืม
เออใช่บอก
ขั้นสุดอะวันนี้ ยิ่งกว่ายิ่งกว่าไปร้านอาหารอีก
พวกนี้ที่เราทิ้งได้เลยไหมเราไม่ต้อง
ได้ได้ได้
เราไม่ต้องเอากลับ
ถ้าเราไม่เอากลับเราก็ทิ้งเลย
เราไม่ต้องทำอีกแล้ว
โอเคนี่ก็เป็น เดี๋ยวเราจะเตรียมของก่อนเนาะ
เตรียมของ
จะถวาย
ถวายพระสังเกตตอนสิบเอ็ดโมงครึ่ง
สิบเอ็ดโมงครึ่งนะครับ
ครับองเซน
โอเค
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งภัตตาหาร พร้อมทั้งของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ซึ่งภัตตาหาร พร้อมทั้งของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ
เข้ามาประเคนนะ <coughs> ก็มาจับอาหาร ตั้งใจกรวดน้ำเมื่อพระอาจารย์ยถาก็เทน้ำลงไป เมื่อน้ำหมดก็พนมมือรับพรนะ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิชฌตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยะถา มณิโชติรโสยะถา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ก็ขอ เจริญสุขสวัสดีญาติโยมสาธุชนทุกท่าน อาตมาภาพก็ขอฝากความ เมตตาความปรารถนาดี ไปยังญาติโยมสาธุชนทุกท่านทั้ง ที่อยู่ในประเทศฝรั่งเศสในทวีปยุโรป ในประเทศไทยและทั่วโลกที่เราทุกคน กำลังประสบปัญหาจากโรคไวรัสโควิดระบาดในขณะนี้ ขอให้ทุกคนได้มีกำลังใจที่เข้มแข็ง มีความปรารถนาดีต่อกันช่วยเหลือเกื้อกูลกัน เราทุกคนเกิดมาเป็นเพื่อนมนุษย์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกัน ก็ขอให้เราทุกคนได้ช่วยเหลือกันเป็นที่พึ่งกันในยามยาก พระสงฆ์เองก็มีแต่ความเมตตาและปรารถนาดีต่อญาติโยม ในโอกาสนี้ก็ขออำนวยอวยพรให้ทุกท่านนั้นได้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงปราศจากทุกโศกโรคภัย ทุกกายทุกใจที่มีก็ขอให้หายไป สิ่งใดที่ไม่ดีก็ขอให้หมดไปกับวันเวลาที่ผ่านไปแล้ว เริ่มต้นชีวิตใหม่ของเราอย่างมีความสุขและมีความหวังขอเจริญพร
RueDeSIAM Spécial อี พี นี้พาทุกท่านมาทำบุญในวัดไทยในลียงกันแล้ว สำหรับ อี พี หน้าจะมีหรือเปล่า ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ทั้ง Facebook และ YouTube ของสมาคมนักเรียนไทยในฝรั่งเศสด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ โอฮวา อาเวียงโตครับ